ก็พอดีนะครับว่าจะบัดกรีนะครับ แบตลิเธียมนะครับ จุดนี้นะครับกับสายไฟเส้นใหญ่ๆนะครับ ทีนี้นะครับเกิดปัญหานะครับว่า หัวแรงแบบนี้นะครับ มันจะบัดกรีไม่ติดนะครับ พอบัดกรีปุ๊บนะครับ ความร้อนมันจะไม่ถึงนะครับ เวลาเราบัดกรีนะครับ ความร้อนมันจะไม่ถึงนะครับ มันก็จะเป็นก้อนๆนะครับ มันก็จะเป็นก้อนๆแต่นะครับถ้า ถ้าเราบัดกรีแบบนี้นะครับ มันจะมันจะติดแค่ผิวแค่เปลือกนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ในการบัดกรีสายไฟเส้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ หลายคนก็จะเจอปัญหานะครับครับ เวลาเราบัดกรีสายไฟนะครับ เส้นอ่าโตๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มันจะมีปัญหานะครับ เพราะว่า อ่าวัตต์ของหัวแรงเรานะครับ ที่เราบัดกรีนะครับ หัวแรงมันจะเป็นหัวแรงแบบนี้นะครับ หัวแรงเล็ก ๆ นะครับ วัตต์มันไม่ถึงนะครับ แล้วเราจะแก้ปัญหาในการบัดกรีสายไฟเส้นใหญ่ๆนี้ยังไงนะครับ วิธีการของผมนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ อ่า ถ้าเรามีหัวแรงแบบนี้นะครับ จะใช้หัวแรงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คือจะใช้หัวแรงสองตัวเลยนะครับ ในการบัดกรีนะ เอาหัวแรงสองตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในการ บัดกรีเข้ามันจะลำบากนิดนึงแป๊บนึงนะครับ อ่า ใช้หัวแรงสองตัวแบบนี้เลยนะครับ จี้เข้าไปเลย ก็ มันจะใช้งานได้นะครับ